คนนั้นก็มา คนนี้ก็มา อ้าว แล้วเขามาทำไม
เครื่องซักผ้ามันซักบ่ได้
เอาสว่านไฟฟ้ามาซ่อมครับ
พัดลมกับมันตายแล้วสิให้เพิ่นมาซ่อมให้จ้า
เอาอะไรมาซ่อมครับ
เอาพัดลมครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุริยะวรวิเศษนะวันนี้ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทยสุวรรณภูมินะครับ ได้มีโครงการดีๆนะครับ เพื่อมาเสริมสร้างพัฒนาชุมชนนะครับ ชื่อโครงการว่า Fix it Center ครับ ครับ วันนี้ทางวิทยาลัยเรามาทั้งหมด ห้า แผนกนะครับ มีก็มีช่างยนต์ ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ แล้วก็บัญชีนะครับ ครับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับ ก็เพื่อให้นักเรียนได้ทำงานจริงนะครับ การแก้ไขปัญหา การแนะนำลูกค้านะครับว่าถ้าเราไปเปิดร้านอย่างเงี้ย อาการเป็นอย่างนี้เราจะแนะนำลูกค้าว่าอย่างไรนะครับ ที่สำคัญนะครับ วันนี้เรามาซ่อมฟรีนะครับ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกแผ่นปะยางนะครับ กาวอะไรก็ทางวิไลเตรียมมาให้พร้อมนะครับ แต่ถ้ามีอุปกรณ์อะไรที่ใหญ่ๆโตๆนี้เราไม่ได้เตรียมมานะครับเราก็ได้แต่แนะนำช่างยนต์วันนี้ก็จะซ่อมเครื่องตัดหญ้าเครื่องยนต์เล็กนะครับ เครื่องสูบน้ำมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็มีบ้างนะครับ ไฟฟ้าก็จะเป็นพัดลมตู้เย็นนะครับ อิเล็กก็เป็นวิทยุแอร์อะไรพวกนี้นะครับ คอมพิวเตอร์แล้วก็มีสอนการใช้โปรแกรม ส่วนบัญชีแล้วก็มีการสอนทำรายรับรายจ่ายนะครับ ครับนักเรียนก็จะได้ประสบการณ์จริงนะครับ ความรู้จริง เพื่อนำไปใช้ในประโยชน์ในภายภาคหน้านะครับ
ทำจริงเนาะแบบเครื่องที่อยู่ในโรงเรียนเขาไม่มีที่ที่ที่ซ่อมเป็นจริงอย่างนี้เขาก็เลยเอาเครื่องเอาอะไรมาซ่อมเป็นเครื่องไฟฟ้าพัดลมตู้เย็นอะไรเขามาซ่อมลงปฏิบัติมือจริงเลยครับ เป็นของจริง แล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์ที่มันเร่งไม่ขึ้น เอามาให้เขาทำให้มันก็ดีเนี่ยนะ
เอาอันทีวีกับพัดลมจ้า
โครงการนี้มันโครงการดี
พัดลมกับมันตายแล้วสิให้เพิ่นมาซ่อมให้จ้ามักจ้ามักเพิ่นออกมาแบบนี้แหละมันดีจ้าอยากให้มาดูๆอยู่
เอาไอ้เครื่องซักผ้ามันมันซักบ่ได้มันน้ำบ่หมุนบ่หมุนเลยบัดเพิ่นมาเฮ็ดให้มันใช้ได้
แล้วแต่ อัน บ่ได้เนี่ยอยู่โดนไปได้บ่
ซ่อมดีล่ะจั่งอยากเอามาซ่อมอีก เอาพัดลมมาอีกสองตัว <laughs> โอ้ยอยากบอกว่าอยากขอบคุณเพิ่นมันบ่มีจั่งซี้มาโดนแล้วจักเที่ยเลยล่ะไปจ้าสาธุ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทยสุวรรณภูมิ กับโครงการดีๆที่นำกลับคืนสู่ชุมชน